สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนม สาม นะคะ วันนี้ครูโอ้สอนไทยนะคะ ก็จะสอนเรื่องเกี่ยวกับวรรณคดีนะคะ วรรณกรรม แล้วก็วรรณศิลป์เนาะ ก่อนอื่นเลยเรามารู้จักคำว่าวรรณกรรมก่อน วรรณกรรมนี้จะแบ่งได้เป็นสองประเภท ก็คือร้อยแก้วแล้วก็ร้อยกรองนะคะ ในวรรณกรรมนี้นะคะ ดูอันอันที่หนึ่งก่อนเป็นวรรณกรรมเนาะ วรรณกรรมก็คืองานเขียนทั่วไปนะคะ เป็นงานเขียนทั่วไปนะ ขึ้นอยู่กับว่ามีจุดมุ่งหมายอย่างไร นักเขียนก็จะเป็นคนที่เขียนร่วมสมัยนะคะ คนที่เขียนร่วมสมัยหมายถึงว่าไม่เก่าเกินไปและจนถึงปัจจุบันนะคะ มีงานเขียนหลายประเภท อย่างเช่นพวกพวกเพลง บทเพลง บทเพลง พวกบท บทหนัง บทภาพยนตร์นะคะ เป็นสื่อสิ่งพิมพ์ต่างๆ เป็นสื่อสิ่งพิมพ์ต่างๆ เป็นงานเขียนประเภทที่เราเคยเรียนมาก็คือพวกเรื่องสั้น พวกนวนิยาย อ่า เป็นเรื่องสั้น นวนิยาย เคยอ่านนวนิยายกันหรือเปล่านะคะ เป็นบทความ อ่า เป็นบทความนะ ก็มีอีกอย่างหลากหลายเลย ปัจจุบันนี้เราก็ยังคงเห็นอยู่นะ คราวนี้ต่อไปพูดถึง วรรณคดี อ่า วรรณคดีนี้แหละ นี่แหละนะคะ เป็นงานเขียนที่มีคุณค่ามากเลย วรรณคดีมีคุณสมบัติยังไง เป็นหนังสือเก่าเลย เก่าตั้งแต่ไหน ตั้งแต่สมัย สมัยที่เริ่มมีหนังสือ เริ่มมีตัวอักษร อืม นะ ครูให้จนถึง อ่า ประมาณ อ่า ประมาณรัชกาลที่ห้า รัชกาลที่ห้า นะคะ นะคะ เป็นหนังสือที่ได้รับการยกย่องว่าแต่งดี แต่งดี มีรสของวรรณคดี อ่า มีรสครบ มีรส เช่นอะไร เสาวรจนี เคยเรียนมาแล้ว นารีปราโมทย์ พิโรธ วาทัง สัลปัง คะพิสัย อ่า นอกจากมีรสวรรณคดีแล้ว ต้องมีศิลปะในการแต่ง มีศิลปะในการแต่ง เช่นมีพวกภาพพจน์โวหาร มีภาพพจน์โวหาร เราเคยเรียนมาแล้วเนาะ เช่นพวกอะไรบ้าง ภาพพจน์โวหารก็คือ บรรยาย พรรณนา อะไรอีก เทศนา สาธก อืม มีอีก นะ เดี๋ยวเราค่อยไปเจาะลึกกันเรื่องนี้ อันนี้ให้รู้คร่าวๆเรื่องเกี่ยวกับวรรณคดีก่อน คราวนี้ในวรรณคดีต้องมีคุณค่าทางด้านอารมณ์ด้วย มีคุณค่าทางด้านอารมณ์ นะ มีคุณค่า ทางด้าน อารมณ์ เช่นอ่านแล้วเพลิดเพลิน ทำไมถึงมีวรรณคดีในสมัยโบราณเนี่ยนะ ในสมัยโบราณในยุคนู้นนะนะ ก็ไม่มีสื่ออิเล็กทรอนิกส์เหมือนในยุคปัจจุบัน นะคะ เพราะฉะนั้นการแสดงออกของคนโบราณที่ต้องการหาความความสุขทางใจเนี่ย วรรณคดีเนี่ยจะช่วยอย่างมากเลย อีกอย่างหนึ่งก็คือวรรณคดีเนี่ยก็มีการบันทึกประวัติศาสตร์ด้วยนะ วรรณคดีเนี่ย นะคะ มีวรรณคดีนี่ช่วยบันทึกประวัติศาสตร์ด้วยนะ เป็นการจดบันทึกด้วย เป็นการบันทึก ประวัติศาสตร์ ได้ด้วย อะไร เป็นการเป็นคำสอนก็ได้ เป็นคำสอน วรรณคดีก็เป็นคำสอนก็ได้ คำสอนทางพุทธศาสนาการดำเนินชีวิต นะคะ ก็ก็คือให้ความสนุกสนานด้วย ให้ความสนุกสนาน นะ วรรณคดีบางเรื่องนี่นะ แฮร์รี่พอตเตอร์สู้ไม่ได้เลยนะ อย่างเช่นเรื่องพระอภัยมณีเนี่ย นะคะ ก็จะมีแบบ อะไรไม่มีความพิสดารเนาะเออมีความพิสดารแล้วก็มีความสนุกสนาน มีการผจญประชนภัยนะคะ แล้วก็มีอีกเยอะแยะมากมาย นะคะ อันนี้คือเรื่องเกี่ยวกับวรรณคดีอ่ะต่อไปคือวรรณศิลป์คือตัวเนี้ย คือวรรณศิลป์ วรรณศิลป์ก็คือทางความงาม ทางด้านการใช้ภาษา เออ คือ ความงาม ทางด้าน การใช้ ภาษา เช่น เช่น เอ่อ เวลาเราพูดทั่วไป คนไทยเนี่ยมัน มีเป็นเจ้า เขาเรียกว่าเป็นเจ้าแห่งเจ้าบทเจ้ากลอน อืม เเวลาพูดอะไรก็มักจะเป็นคำคล้องจอง เนาะ เป็นคำคล้องจอง อย่างเช่นคำว่าสัมบัติสำนวนอ่าเป็นสมบัติสำนวน เจ้าบทเจ้ากลอน นะ เป็นคำคล้องจองนะคะ คราวนี้ความงามในด้านในด้านภาษามันมีอะไรบ้าง อย่างเช่น มันเกิดการเปรียบเทียบอะเอาคำมาเปรียบเทียบ อืมพูดตรงๆไม่พูดมาการเปรียบเทียบ อ่าการเปรียบเทียบอะไรอีก ก็คือ ใช้คำแบบไหน อีกอ่าใช้คำแบบให้เห็นภาพ เออให้เห็นภาพเราเรียกว่าจินตภาพ โอ้โหอธิบายซะเห็นภาพเลย อย่างเงี้ย หรือว่า ใส่เปรียบเปรยให้เห็นภาพเลย เวลาฉากสู้รบฉากต่อสู้อะไรอย่างเงี้ยก็เห็นเห็นภาพเลย บางครั้งเวลาเราอ่าน เราอ่านงานเขียนบางประเภทเนี่ยโอ้โหพ่อแบบบทดราม่าเนี่ยเราก็เศร้าตามไปด้วยนะคะ บทที่พระเอกเดินทางหรือพระเอกสู้สู้รบกับตัวร้ายเนี่ยเราก็จะเห็นภาพไปด้วย เราเรียกในลักษณะนี้ว่าจินตภาพ นะคะโอเคนะคะ เดี๋ยวคลิปต่อไปนะคะ เราก็จะมาเรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับความสำคัญของวรรณคดี นะคะ